เราไปเริ่มออกสตาร์ทกันด้วยบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้แมนซิตี้แซงเอาชนะอาร์เซนอลตอนนี้ขึ้นมารั้งอันดับ 2 ของตารางครับนี่คือบิ๊กแมตช์ของเมื่อคืนนี้ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนซิตี้อันดับ 4 ของตารางเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของอาร์เซนอลอันดับ 3 ครับเป็นศึกชิงแต้มของทีมหัวตารางครับเริ่มเกมมาได้เพียงแค่นาทีที่ 5 ปรากฏว่าทีมเยือนนั้นยิงขึ้นนำไปก่อนจากธีโอ วัลคอตต์จากนั้นก็เป็นเจ้าบ้านที่พยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่หวังจะทวงประตูคืนให้ได้จนมาตีเสมอได้นะครับในช่วงของครึ่งหลังเคลียร์บอลไปได้เพียงแค่ 2 นาทีก็สามารถตีเสมอได้จากเลอรอยซาเน่ครับนาที 71 ครับราฮีม สเตอร์ลิงก็กลายเป็นฮีโร่ให้กับเรือใบสีฟ้ายิงประตูชัยให้กับทางด้านแมนซิตี้แซงเอาชนะอาร์เซนอลไปได้แบบหวุดหวิด2-1 ตอนนี้ครับทีมแมนซิตี้เก็บเพิ่มเป็น 36 คะแนนจาก 17 นัดขึ้นมารั้งอันดับ 2 นะครับแซงขึ้นมาแล้วนะครับส่วนปืนใหญ่อาร์เซนอลมี 34 คะแนนเท่าเดิมหล่นไปอยู่อันดับ 4 ครับเมื่อคืนนี้เตะกันทั้งหมด 3 คู่นะครับของ Sunday Night บอร์นมัธพ่ายเซาท์แฮมป์ตัน 1-3 แมนซิตี้ชนะอาร์เซนอล 2-1 และสเปอร์ครับชนะเบอร์ลี่ 2-1 ครับ ส่วนค่ำคืนนี้นั้นก็จะมีเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์จะเป็นการเจอกันของเอเวอร์ตันพบกับลิเวอร์พูลนะครับ